อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่ร้านชื่อว่า Hop Addict สระบุรี อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเกษมราษฎร์สระบุรี เรามาคุยกับเจ้าของร้านถึงสองท่านด้วยกัน ท่านแรกคุณกล้าวนภา วุฒิธนโชติเป็นเจ้าของแบรนด์ปอยจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
และท่านที่สองเป็นเจ้าของร้านค่ะ คุณประคันใบงามต๊อบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หรีดสวัสดีครับ
อะไรคือ Hop Addict สระบุรีจ๊ะ
Hop Addict เนี่ยจะเป็นร้านอาหารที่มีเครื่องดื่มเย็นๆเหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อนจุดเด่นก็คือร้านอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำซึ่งอยู่ใจกลางเมืองสระบุรีนะครับมีการแสดงดนตรีสดด้วยเรามีที่จอดรถสำหรับลูกค้าทุกท่าน
ค่ะ เราไปดูเมนูกันดีกว่าปอยเล่าสิ
ค่ะ วันนี้นะคะจะมีเป็นพิซซ่า signature ค่ะพิซซ่าแป้งบางกรอบสูตร
ค่ะ
homemade ของ Hop Addict หนักเครื่องหน้าแน่นนะคะ
ค่ะ
ประกอบไปด้วย สี่ อย่างนะคะ จะเป็น smoked salmon นะคะ Parma ham นะคะซาลามี่แล้วก็เปปเปอโรนี่ค่ะ แล้วก็ซอสสูตรเฉพาะของตัวร้านเราเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเมนูนี้เป็นไงจ๊ะ
Party set นะคะจะเสิร์ฟมาเป็นเขียงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ประกอบด้วยตัวขาหมูเยอรมันนะคะ จะเป็นกรอบนอกนุ่มในค่ะแล้วก็จะมีไส้กรอกเยอรมันนะคะ
ค่ะ
มาด้วยกันสามแบบสามสไตล์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะคะซอสตัวนี้สูตรลับของทางร้านเราเลยค่ะ
ค่ะ อืม
เสิร์ฟปุ๊บทุกคนร้องว้าวแน่นอนนะคะ
อืมเมนูที่สามจ๊ะ
ซีซ่าสลัดกุ้งทอดค่ะ มาเป็น bowl แบบนี้เลยนะคะ ผักสลัดเป็นออร์แกนิกค่ะ ก็จะท็อปปิ้งนะคะ ด้วยกุ้งชุบแป้งทอดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เสิร์ฟด้วยน้ำสลัดซีซ่าค่ะ
ค่ะ
เป็นสูตร homemade ของเราเหมือนกัน
ไปอีกหนึ่งเมนูค่ะ
สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งแซลมอนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเมนูขายดีของเราเลยค่ะ
เป็นสปาเกตตี้ผัดแบบโอริโอพริกแห้งหอมหอมเจอแซลมอนเกรดพรีเมียมท็อปปิ้งเข้าไปลิ้นวัวย่างเป็นไงจ๊ะ
ตัวลิ้นวัวนี้มาจากอาร์เจนตินานะคะ ย่างกำลังดีนะคะ นุ่มมีความหอมความ smoke ค่ะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็กระเทียมค่ะ
ม็อกเทลของเรามีอะไรบ้างจ๊ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นม็อกเทล Sunshine Day อีกหนึ่งตัวจะเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ตค่ะ
ค่ะร้านนี้เปิดกี่โมงจ๊ะ
เปิด สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงคืนนะครับเราสามารถรับได้รวมถึงห้องจัดเลี้ยงด้วยเนี่ยวันหนึ่งประมาณ
ค่ะ
สองร้อย ท่านครับ
Hop Addict สระบุรีถนนสุดบรรทัดอำเภอเมืองสระบุรีหรีดต้องการันตีให้เป็นอร่อยเลิศ
เลิศครับ
เชิญมาได้ที่ร้าน Hop Addict Saraburi ตั้งอยู่ที่ถนนสุดบรรทัด อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี ร้านอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเกษมราษฎร์สระบุรี โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่จังหวัดสระบุรี แวะมานะคะที่ร้าน Hop Addict เพียงคุณก็ใช้ เอ เอส Point หนึ่งคะแนนจะรับสิทธินั้นได้เลยค่ะ
ลูกค้าแลกรับสิทธิ์ส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอบคุณ เอ ไอ เอส ที่ช่วยโปรโมทร้าน Hop Addict สระบุรีของเรา อย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันที่ร้านของเราด้วยนะครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชม ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ ติดตามข้อมูลดีๆได้เลยนะคะ โปรโมชั่นเลิศเลิศ add ไลน์ได้เลยค่ะ อร่อยเลิศคุณหรีดนะคะ